สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาชมผักหลังบ้านกัน อันนี้ก็จะเป็นทงเทงฝรั่งนะคะเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย ที่เราปลูก ไปเจอลูกเขาอยู่ในท็อป ก็เลยซื้อมา ซื้อมาเสร็จมีลูกที่เหลือกิน บีบีมีดอกค่ะ มีดอกด้วย นี่ ลูกเขาก็จะอร่อยดีเนาะ ก็เลยลองมาปลูกดู ดูซิว่าจะได้กินไหมเนี่ย ต้นเดียวนี่มีหลายเง่านะ เห็นไหม พอเขาเอียงเอียงขึ้นมาหน่อยนะ มันก็จะมีแขนงขึ้นมา เป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรนะเขาเรียกอะไร ทงเทงฝรั่งหรือว่ากูจิเบอรี่อะไร <laughs> ครั้งแรกนะเนี่ย ไม่เคยปลูก เห็นไหม เง่าหนึ่งได้ตั้งหลายต้น งอกดีด้วย แต่ก่อนเต็มนี่เลยนะ ไม่รู้จะลงตรงไหน ก็เลยให้เขาโตตรงนี้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆมาลุ้นกันว่า มันจะกินรสชาติอร่อยเหมือนที่เขาปลูกไหม เนาะ เนี่ยหลายสองกระถางปลูกไว้ในเข่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพา อยู่ในกระถาง มีหญ้าด้วย โหระพา นี่ก็จะเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งปลูกหน้าร้อนเนี่ยไม่ค่อยงามเร็วนะ ต้นกระจิต พวกนี้ก็จะเป็นหอมญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆนี่ หอมญี่ปุ่น เจอหน้าร้อนก็จะปลายไหม้อยู่ อันนี้ก็โหระพาไทย โหระพายอดงามเลย ฝนยังไม่ตกชุกอ่ะ ถ้าฝนตกชุกก็จะเป็นเชื้อราเนาะ ใบร่วง อันนี้เนี่ย อันนี้เปลือกไข่ อันนี้หอมมาลงตรงนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นกวางตุ้งต้นค่ะเพื่อนๆ ดินตรงนี้นี่ มีทุกอย่างเลย <laughs> ที่ปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่ เปลือกไข่ ไอ้น้ำหมักดูมันจะเข้มข้นเห็นไหมเพื่อนๆ ส่วนนี้จะเข้มข้นมากเกินเห็นไหมกวางตุ้งตายเลย แต่ที่ยังไม่ตายรอบๆเนี่ยก็จะกำลังเขียวงาม อันนี้ก็จะเป็น ไอ้นี่ มะละกอ อันนี้ถังน้ำหมักค่ะเพื่อนๆ ถังน้ำหมักโอ้ยมะม่วง มีข้าวมีอะไร แมงวัน เดี๋ยวเราต้องข่มลง หมักไวน์หมักไวน์ หมักไวน์ไว้ ตักทีละนิด เหมือนไวน์เลยค่ะ กินไวน์ ไว้ อันนี้มันหวานญี่ปุ่นกำลังงอกเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม จะเอาต้นเขา เอาหัวเขาวางๆไว้ มันหวานญี่ปุ่น ลูกชายชอบอบกิน อันนี้ก็จะเป็น มะอึก มะอึกนี้แน่นกันใช่ ยังไม่รู้จะลงตรงไหน อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมเลย อันนี้หอมอีกสายพันธุ์หนึ่งไม่ใช่หอมญี่ปุ่นนะคะเนี่ย อันนี้ต้นหอมเลย หอมเลยหรือหอมแบ่งเนี่ยจำไม่ได้ นี่ค่ะ หน้านี้หอมก็จะแพงปลูกกินเองดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ไปตลาดเลย เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปตลาด เรามีผักอยู่แล้วไง โควิดด้วยเนาะ ไม่ต้องไปเลย อันนี้ก็จะเป็นไอ้โหระพา ฝรั่ง โหระพาอิตาเลียน เราชอบนะ กลิ่นเขาหอมดี นี่ค่ะ โหระพาอิตาเลียน อ้อและนี่เรามาชมกระหล่ำปมกัน ไม่ใช่กระหล่ำดาว <laughs> กระหล่ำดาวปลูกในไทย ก็ได้หรือ ได้มีดาวแต่ดาวไม่ใหญ่ เนี่ย ถ้าปลูกหลายต้นก็จะพอผัดอยู่เนาะนี่เห็นไหม ดาวเขา เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้าปลูกหลายต้นก็จะได้ผัดอยู่ เนี่ยพอคำพอดีคำเลยเนาะ เดี๋ยวปีหน้าปลูกเยอะ ปลูกไว้หลายๆต้น หน้าร้อนเขาก็อยู่อย่างนี้นะ แต่ดาวเขาจะไม่โตเท่าไหร่ นี่ ตอนแรกก็ขึ้นเต็มมา แต่หักไป ผัดอยู่พักหนึ่งเนี่ยช่วงนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บให้ดูเลย มีอยู่ต้นเดียว นี่เห็นไหม กระหล่ำดาว ผัดละคำละคำเลยผัดใส่น้ำมันหอย ถ้าปลูกหลายต้นก็คงจะดี อันนี้มะระขี้นกกำลังเลื้อยงามเลย นี่ค่ะลูกเขา นี่ลูกเขาอยู่ข้างในนู้นอยู่ข้างนู้นเนาะ เห็นไหมคะ มีสาม มี3ลูกค่ะ ยอดกำลังอวบเลย ดูยอดค่ะ ยอดอ่อมใส่ไก่ก็อร่อยเนาะ อ่อมใส่ไก่ อ่อมใส่เนื้อ อ่อมใส่กบ เนี่ยมะระขี้นก อร่อยมากๆ อันนี้เก็บไปนึ่งใส่ปลาแล้วยอดก็ยังเหลืออยู่บ้างเนี่ย อ่อมใส่ด้วยกันก็ได้ ถ้าเรามีเมนู เนี่ย อ่อมไก่ก็เก็บนี้มั่ง เก็บอะไรมั่ง เดี๋ยวจะพามาดูนี่ อันนี้เตรียมกระจาดไว้ลง เห็นไหม นี่ฝนเริ่มมา มีกระชาย เพื่อนๆที่เก็บกระชายไว้ในตอนแล้งหน้าแล้งเขาก็จะไอ้นั่นเนาะ เหี่ยวลงไปตายเฉาไปต้นเขา เราก็จะรักษาหัวเขาไว้ พอฝนมาเห็นไหมเพื่อนๆ หน้าแล้งถึงจะลดน้ำแต่ความงอกเขาก็ไม่งอกหรอก เพราะว่าเขารู้ว่าหน้าแล้ง แต่จะเข้าสู่หน้าฝนเห็นไหม ช่วงนี้แหละเราขยายเลย ไว้กินใบก็อร่อยนะเนี่ย ใบอ่อนๆเขาก็อร่อยค่ะ กระชาย นี่กำลังเยอะเลยค่ะ นี่ แต่ขิงอะดับไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาขิงมาปลูกใหม่ ต้นแค อันนี้ที่ปักด้วยยอด ปักชำด้วยยอด พืชผักสวนครัว <coughs> ข้างนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ ใบไอ้นี่ เอาไปปั่นก็อร่อยนะเนี่ย แก้ดับร้อนดี นี่เห็นไหม เก็บไปปั่น นี่ ใบบัวบก หน้าร้อนนี่เก็บมันแน่นมาก เห็นไหม แน่นเกิน แน่นเกินก็เก็บแบบนี้เลย แบบนี้เลย ถั่วกำลังขึ้นใหม่ กำลังเติบโตขึ้นมาใหม่เห็นไหม ถั่วต้นเดียวกินหลายรอบแล้วเนี่ย เห็นไหมรอบนี้มี2คลิปที่แล้วมี8เนาะ คลิปนี้มาอีกเป็น10ลูกแล้ว ต้นเดียวผลผลิตเยอะแยะเลย อันนี้งามงามนี่เห็นเพื่อนๆโอ้ ก็จะทำผักดอง กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย อันนี้ก็โหระพาอิตาเลียน โหระพาฝรั่งหอมดี อันนี้ใบยะนาง โอ้ยมะละกอกินใบ พ่นผงชูรส เดี๋ยวเย็นนี้หักไปลวกน้ำจิ้ม ลวกลวกแล้วก็ทำน้ำจิ้ม โอ้โห ผักของเราไม่ต้องไปตลาดเนาะ ผักเยอะแยะเลย อยู่กับบ้านช่วงโควิด ขอให้เพื่อนๆทุกคน พี่ๆน้องๆทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ พวกเรารักการปลูกเนี่ย เป็นต่ออยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องไปซื้อผักสดที่ตลาด ลดความเสี่ยงได้ลงมากเลย ลดความเสี่ยงได้มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อยู่กับพืชผักสวนครัวก็มีความสุขด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนสบายดีค่ะ ปลอดภัยจากโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ